สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ นี่ก็อยู่อำเภอกระสังครับ ตอนนี้เหมือนผมอยากจะร้องไห้มากเลยครับ มันพูดไม่ออกเลยอะ มาโดนแบบนี้ โอ้โห เนี่ย มาชนตรงเนี้ย นกกระปูดครับ วิ่งความเร็วอยู่ที่ 60 ในหมู่บ้าน มันบินมาก็ชนตึ้ม นี่ครับ จะเอาของไปให้น้องนนท์เนี่ย กำลังจะเอาของไปให้น้องนนท์ ทำรถอยู่ที่อำเภอเมืองลีงเสร็จนะครับ แล้วก็ลัดมาทางเส้นกระสังเนี่ย ก่อนจะเข้าอำเภอกระสังครับ ทำอะไรไม่ถูกเลยครับ ทำอะไรไม่ถูกเลย ทำไมมันซวยซ้ำซวยซ้อนอย่างนี้ครับ ต้อง ก็ไปสะเดาะเคราะห์มาอยู่นะ ก็ไปสะเดาะเคราะห์ไปทำอะไรมาอยู่นะ ทำบุญทำอะไรมาก็ทำเรื่อยๆอยู่นะ ทำไมมันแบบ ก็เนี่ย 60 นะครับ ผมก็คุยโทรศัพท์ก็ขับมาในหมู่บ้าน ไม่ได้ขับเร็วนะครับ ขับในหมู่บ้าน ก็ตรงนั้นน่าจะเป็นทางแคบด้วย เป็นถนนเล็กนะครับ เส้นกระสังนะครับ เส้นอำเภอกระสังที่จะทะลุไปเมืองลีงนะครับ เส้นกระสังที่จะทะลุไปเมืองลีง ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ เนี่ย ตอนที่ผมขับคุยโทรศัพท์เนี่ย ประมาณนี้ครับ ประมาณ 70 อยู่ประมาณนี้ 60 70 เนี่ย ประมาณเนี้ย แล้วนกมันบินมาครับ กำลังกดโทรศัพท์กดวางพอดีนะครับ กำลังจะก้มกดวาง ก็เหมือนเราขับรถอยู่ใช่ไหม เรากดวาง พอตะเงยมาปุ๊บเห็นนกมาแล้ว คือมันทำอะไรไม่ถูกอะ อยู่ตรงเนี้ย ถ้าหลบมันก็หลบไม่ทันนะ คันเก่า คันเก่าก็นกกระปูดเหมือนกัน แต่คันนั้นชนกระจังหน้านะครับ แต่พอคันนี้เต็มๆเลยครับ กระจกแตก ต่อไปก็จะเคลมครั้งที่สองแล้วเนี่ย ก็มีแต่สู้ๆครับคือตอนนี้มัน ทำอะไรไม่ถูกเลยมัน บอกไม่ถูกครับ บอกไม่ถูกเลยว่า พูดไม่ออกอะคือเรา ไม่มีใครอยากให้มันเกิดเอาพูดตรงๆครับไม่มีใครอยากให้มันเกิดหรอกครับ นกมันบิน หรือว่าเขาอยากให้เราเป็นแค่นี้ ไม่อยากให้เราเป็นเยอะกว่านี้ก็อาจจะมีลางก็ของแบบนี้ก็ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะ มันเป็นยังไง ก็ บอกไม่ถูกเหมือนกันรถนี้ก็รดน้ำมนต์อยู่ไปรดน้ำมนต์บ่อยอยู่นะครับ ผมก็ไปพึ่งไปสะเดาะเคราะห์มาเมื่อกี้ กับ เสียติน เป็นอะไรก็มาบอกผมดีๆเนาะผมจะได้ทำอะไรให้ แตกเลยครับ กระจกไม่รู้ว่า บานเท่าไหร่งานก็ ต่อคิว ลูกชายก็เพิ่งออกวันนี้ ครับออกกลับบ้านวันนี้ ไปถึงบ้านผมก็ มาทำงานเลยครับ ที่นัดลูกค้าลูกค้าก็ออกมา นี่ก็เสียเวลาไม่รู้ว่า จะกี่วันวันหนึ่งไหม มันจะ ร่วงลงมาไหมหรือว่ายังไงครับนี่ ดีนะผมติดฟิล์มหนาครับตัวนี้ ติดฟิล์มหนา นี่ก็ยังไม่ได้โทรถามน้องนนท์ว่าอยู่ตรงไหนเลย หมดกำลังใจเลย ต้องสู้ต่อไปครับ ไหนจะลูกลูกก็ยังไม่หายดี แถมมาเจอลูกสาวคันนี้อีกโอ้ยตายเลยครับ เจ็บทุกคันเลยหรือไง พรุ่งนี้ก็ต้อง เนี่ยช่วงเวลานี่แหละ เมื่อกี้ก็ ออกจากกระสังมาก็ประมาณ 5:40 อยู่ประมาณนี้แหละครับตอนที่ผมโดนชนมันก็ คือช่วงเย็นเนาะนกก็กำลัง จะบิน ไอ้บอย บอยไปก่อนบอย นี่ครับ น้องมะนาวเดี๋ยวเราตามไปบ่อเลยดีกว่า เดี๋ยวเราตามไปบ่อเลยดีกว่า อาจจะ ใช่หรือเปล่า จะเอาอะไรไปให้น้องนนท์ครับ เนี่ยกล่องอะไรไม่รู้ว่าอะไรนะครับผมไม่กล้าเปิดเพราะว่าเป็นของน้องนนท์ต้องให้เจ้าของเขาแกะนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร คือน้องนนท์โทรมาบอกอยู่ว่าเอาอะไรมาให้หน่อย แต่ไม่รู้ว่าอะไรครับ นี่น่าจะเป็นรถดินด่วน นี่น่าจะเป็นรถดินด่วน เป็นรถดินด่วนทำอะไรเนาะ เขาวิ่งกันสี่เลนอยู่นี่แหละ เหนื่อยมากครับท้อครับบางครั้งท้อ ไม่รู้จะทำยังไงดีเนาะครับ ค่าโรงพยาบาลก็จ่าย เอง หมดไปเกือบ 30,000 ก็ประกันพรบเขาบอกว่าต้องไปเบิกเอง คือสำรองจ่ายก่อน อันนั้นก็ฟาดเคราะห์ไปแล้ว แล้วยังมาเจอแบบนี้ครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ใครจะว่ายังไงก็ช่างครับผมก็ต้องสู้ๆอีกต่อไปครับ ไม่มีใครอยากให้มันเกิดหรอกครับ ของแบบนี้ไม่มีใครอยากให้มันเกิด ขนาดลูกชายผมยังอยู่ในบ้านยังโดนรถชนเลยครับ อันนี้ก็ขับมาอยู่ดีๆก็นกบินมา ชนนะครับนกกระปูด ก็โอเคแล้วกันครับผมขออนุญาตขับรถ ต่อก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับ ยังไงก็ ฝากกดหัวใจนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดหัวใจ นะครับคอมเมนต์ ทุกคนด้วยแล้วกัน นะครับ รถดินด่วนเปิดไฟโชว์มาแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ